สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วครับ ผมเต้ยดอนเมืองนะครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญหลวงพ่อพรแห่งวัดดอนเมืองนะครับ เจ้าอาวาสองค์แรก ของวัดดอนเมืองนะครับนี่ครับ เดิมแล้ว ผมเลี่ยม กรอบใส่กรอบเลสไว้นะครับ ไม่เคยถอดสักทีไม่เคยแกะออกมาสักที วันนี้เลยเอาแกะออกมาให้ชมนะครับเป็นเหรียญ ปี14นะครับ ของหลวงพ่อพรแห่งวัดดอนเมือง เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ท่านสร้าง นะครับ เดิมจะอยู่ในกรอบนี้ครับเนี่ยอยู่ในกรอบนี้มาแกะออกมา ดูครับไม่เคยแกะสักที นะครับ ตอนขนาดใส่ ห่วงมันยังเก็บไว้เลย เวลา เอาพระไปเข้ากรอบ เวลาเข้ากรอบปุ๊บมันจะติดห่วง ห่วงนี่มันยังเก็บไว้อยู่เลยเห็นไหมเนี่ย นะครับ ห่วงยังเก็บไว้เลย เป็นห่วงคู่ตัวนะครับ ของเหรียญหลวงพ่อพรแห่งวัดดอนเมืองนะครับ ความสวยความคมชัดของเหรียญนะครับ มดมาจากไหนเนี่ย มดมาเกาะเหรียญเฉย นี่นะครับ ความสวยความคมชัดของ เหรียญหลวงพ่อพรแห่งวัดดอนเมืองนะครับ ก็เคยมีประวัติมันอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่ห้อยเหรียญหลวงพ่อพร รุ่นนี้ เด่นทางด้านคาดแคล้วครับ ค้าขาย โชคลาภอาจจะมีมาบ้างครับ แต่ก็เคยมีเรื่องเล่าสมัยที่อะไรนะ ที่รบอินโดจีนน่ะ ว่าเขาว่า มีคนคล้องเหรียญพ่อพอแล้วเหยียบกับระเบิดนี่ไม่เป็นอะไร แต่ผมก็ เรื่องเล่านี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วนะ ก็ แต่โปรดใช้วิจารณญาณดูแล้วกันนะครับ แต่ที่แน่ๆมาโฟกัสที่เหรียญหลวงพ่อพรดีกว่านี่ครับ ความสวย ความคมชัดของเหรียญครับ กล้องอาจจะเบลอๆสักหน่อยนะครับ ก็เพราะกล้องมันดีเลย์ นะครับ หลังวันหน้ามี อะไรดีๆเดี๋ยวผมจะแกะออกมาในกรอบ ออกมาให้ ชมกันชัดๆนะครับ ครับไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ